เข้บ้าง
เราอุ้มไม่ถึง มามาเดี๋ยวป้าโอเค วันนี้กรไปไหนกรมาเที่ยว มาเดี๋ยวอุ้มมา มาเดี๋ยวอุ้มมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นี่นี่
มาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก้อนก้อนก้อน
ไว้นี่ไง เดี๋ยวให้ตรงนี้
ที่เราก็ที่ไหนอ่ะ
มามามา
เอาหนีบหนีบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ในไหนป๊าป๊าช่วยหนีบ
นี่นี่
อ่ะป๊าป๊าช่วยหนีบ
มันมัน
อ่ะช่วยหนีบ
อืม
อย่าเอาเหล็กหนีบตกลงไปนะลูกนะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่หรอก
วางก็ได้วางก็ได้ จระเข้ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
นี่ปาหนีบให้ดูนี่นี่นี่หนีบหนีบให้ดูก่อนนี่ อย่างนี้
ก่อน
อ้าวหนีบหนีบอ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่หนีบนี่ นี่ให้อย่างนี้
ให้พ่อให้พ่อช่วยก่อนให้พ่อช่วยโอ้ตกแล้ว เออจับเลยเนาะลูกจับเลยเดี๋ยวค่อยไปล้างมือก็ได้ป่ะ อ่ะโอเคโอเคป่ะพ่อช่วย
ก็
พ่อช่วย
ก็กล้วย
หยิบเลยหยิบเลยมีมีซับเปียกอยู่ไม่เป็นไรหยิบเลย
จับเลยจับเลยอะ
จับเลยจับเลยลูกไม่เป็นไร
จับเอามือจับเลย มาเดี๋ยวป้าอุ้ม
จระเข้ไม่ได้กินแล้วลูก
อ่ะไม่
เฮ้ย
ไม่กิน
ดูสิ เขาอิ่มแล้วมั้งน่ะ เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่กิน
เขากินอิ่มแล้วหรือเปล่าเขาไม่กินเลยอะ